สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พี่น้อง เหตุอันน่าเศร้าเกิดขึ้นอีกแล้วครับผม เหมือนเดิมครับ ทีมงานรถยกช่างเขียวเหมือนเดิมนะครับ อยู่ทางเข้าที่ทำงานผมพอดีนะครับ นี่ จะเลี้ยวขวาตรงนี้ก็เข้าไปที่ทำงานผมแล้วครับ มีอุบัติเหตุนะครับ เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ คือรถพ่วงบรรทุกหินนะครับ ชนกับรถบรรทุกอ้อยครับ โอ้โห มันจะเป็นไปได้ไงนี่ ป๊าดโธ่ เดี๋ยวสอบถามเหตุการณ์ก่อน เป็นไงมายังไง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ มากันตั้งแต่เที่ยง
มาแต่เมื่อคืนนี่เนาะ
ตั้งเมื่อคืนพุ่นเด้
แม่นครับ เที่ยงคืนเลย
ป๊าด
แม่มันออกไปก่อนเลย
ไอ้ผู้ใดชนผู้ใดกันแน่นี่ คนเป็นหยังมานี่ ฮะ มาผู้เดียววะ
แม่นครับ
มาผู้เดียว
นั่งเมื่อกี้นั่งทางพุ่นล่ะ
ฮะ
เมื่อกี้นั่งทางพุ่นล่ะ สาวตันไปสัมภาษณ์อยู่
ใส่ก่อน
เมื่อกี้เขาเปิดนั่งทางนั่นนะครับ
โอ้ บ่เป็นหยังกันวะ
สัมภาษณ์อยู่
โชเฟอร์
แม่น ส่วนรถอ้อยตัวแม่มันผมไปโรงพักแล้ว
โอ้ คันนี้มาชนดากกันวะ
ยังบ่มั่นใจครับ น่าจะกลางลำ
ฮะ
น่าจะเข้ากลางลำพอดี
เข้ากลางลำ
เบียด น่าจะเบียดลูกมาครับ เบียดลูกมาเลยใส่ท้ายแม่
ตำตูดเขา ตำตูดพ่วง
คันนี้มาตำตูดคันนี้ มาตำตูดรถอ้อย แล้ว เอ้า
แล้วคันนี้ แม่มันก็ล้มจิ้ม
ฮะ
มาเร็ว
มันตะกี้มันอยู่ท่าใดนี่ แม่มันอยู่ท่าใดนี่
แม่พับขึ้นไป
แม่ล้ม
โอ้ แม่พับขึ้นไปพุ่น โอ้ มันกอดไว้เลย
ลูกอยู่ฝั่งนี้ แม่อยู่ฝั่งนี้
กอดกันเลยบัดนี้
ป๊าด
จิ้มล้ม ล้มลงนะ
เรามาจังใดนอนนี่นอ นี่ไทยรถ ไทยรถพ่วงบ่ มันสิไฟเขียวพอดีบ่เหรอ อีซูซุ 360 ครับ โอ้ จะเปลี่ยนหัวใหม่เลยแล้วนี่ โชเฟอร์ว่าเป็นหยังเนาะครับเนาะ แต่ว่าเครื่องว่าเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้ร้ายแรงมากครับครั้งนี้
บ่ถึงเครื่องหรอก บ่ถึงเครื่อง
รุนแรงครับ
เอางัดขึ้นไปเลย
อันนี้เขาลากขึ้นมาป่ะ
ดึงก้อนเลย
อันนี้เขาลากขึ้นมาอันปะ ลากออกจากข้างมาดิ ตะกี้อยู่หัน ตะกี้อันนี้ซุปเขาหันโอ้ น่ากลัวมากครับครั้งนี้รุนแรงมาก
ดึงว่างัดไปเลย
เรียกว่ารุนแรงที่สุดเท่าที่ผมเคย ก็ไม่ถือว่ามันมีสองคันนะมีคู่กรณีครับถือว่ารุนแรงที่สุดก็แล้วกันนะครับผม มีความเสียหายมากที่สุดนะครับ ที่เคยถ่ายมา เมื่อก่อนผมเคยถ่ายแต่ล้มคนเดียวล้มคันเดียว ทัดชนก็ไม่หนักขนาดนี้ครับผมครั้งนี้เป็นรุนแรงมากนะครับ
เอามันลงความก็ได้ ยังไงก็ตั้งอยู่แล้วบัดตั้ง
ตัวแม่อยู่ไหน น่าจะไม่ใช่คันนี้ครับเพราะว่าคันนี้ใส่อ้อยแล้วครับ หรือว่าเป็นคันนี้จริงเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ คงไม่ใช่คันนี้นะ โอ้เกียรติท้องมา หนักมากครับ โอ้เดี๋ยวออกเลยครับ โอ้ นั่นเลยวะเสียฮอต โอ้ เนี่ย ออกไปเลยครับ โหดมากครับ ช่างฮอตเรา ก็คือมันจะออกแล้วครับก็เลยให้มันออกเลยป๊าดถือว่าชนแบบ รุนแรงมากนะครับ รถแกบอกว่าก็ไม่ได้มาแรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันด้วยความที่ว่ามันเป็นรถหนักต่อรถหนักครับ นี่แหละครับถ้ารถหนักต่อรถหนักชนกันนะครับ หนักต่อหนักครับ ไม่ใช่เบาต่อเบานะครับ อันนี้รถใหญ่ หนักต่อหนักนะครับ ชนกันวิ่งมาสัก 80 นะครับ 80 90 นี่ก็ โอ้สร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงนะครับ รถ 360 ครับ แต่งสวยเลยครับ แต่งหล่อเลยครับคันนี้ ลูก โอ้โห ดู พับลูกเลยครับ ครับสวัสดีครับ คดเลย สามเหลี่ยมคด แรง ไม่รู้นะครับ สวัสดีเมื่อกี้นี่ น้องบัวคงเดชหรือเปล่า เขาเอาไปทั้งสองเลยบ่คือเอาไปแต่ ไปแต่รถอ้อย หลายแรงครับ สร้างฮอต เขาเอาไปแต่รถนี่บ่รถนี่เขาได้ไปวะ
รถประกันมันเอาครับผม
โอ้ อันนี้รถประกันเขาสิมาเอา ของเขารับผิดชอบแต่รถอ้อยเขา <laughs> โอ้ แบ่งหน้าที่กันไปครับ สงสัย อันนี้จะเป็นหนองบัวคงเดชมั้งเนี่ยมาเอาครับ หนองบัวคงเดชเป็น รถ ของประกันครับ นี่ครับคนที่สวัสดีผมเมื่อกี้นี่ น่าจะใช่เลยนะครับ เพราะว่าผ้าคลุมหน้าเขาไม่รู้จักนะครับ เอา เหตุเกิดตั้งแต่เมื่อคืนครับเวลาประมาณ ตี 4 ตี 5เขาบอกว่าตี 4ครับ ตี 3 ตี 4นะ ก็ รุนแรงพอสมควรครับเมื่อกี้นี่ ตัวแม่ขวางกลางลำอยู่ตรงนี้นะครับก็คือลากออกไปแล้วครับ แม่ของรถอ้อยนะครับขวางอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็อยู่ท่านี้แหละ เสยครับ เสยลูกรถอ้อยครับ ก็น่าจะวิ่งมาประมาณ 80-90 นะครับรถหนักครับ ชนเนี่ย รุนแรงครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะไป ย้ายรถก่อนนะครับผมไปทำงานนะครับย้ายรถไปให้ลูกน้องก่อนนะครับ ไปให้สารวัตร ลุยงานวันนี้ครับ ทีนี้ก็พาพี่น้องมาชมนะครับ เดี๋ยว ช่วงเก็บกู้นะครับเดี๋ยวพามาดูอีกนะครับ โชเฟอร์ไม่ได้เมาไม่ได้เป็นอะไรนะครับผมปกตินะครับ ทั้งสองคันนะครับ คันที่เท่าที่ผมสอบถามนะครับ รถอ้อยวิ่งออกมาจากแยกฝั่งแดงนะครับแยก หนองด่านนะครับวิ่งออกมา ข้ามไฟแดงมาปุ๊บก็มาตรงนี้ใช่ไหมครับ แกบอกว่ารถอ้อยนี่วิ่งมาเลนซ้ายนะครับ ส่วนรถหินนี่พอเห็นเขาอยู่ข้างซ้ายนะครับตัวเองวิ่งทางตรงมา ก็เลยว่าจะแซงครับ พอว่าจะแซงนี่ก็เลย จังหวะที่ว่าจะแซงอ่ะ รถอ้อยก็ หลบหลุมนะครับหลบหลุมมันมีหลุมอยู่ตรงนี้ครับ หลบหลุมไปขวาครับ ไปขวา จะไปขวาครับ ก็ตีไฟเลี้ยวสัญญาณอยู่ครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันชิดแล้วครับมันประชันชิดแล้ว ไปขวานะครับคันนี้ก็เลยจะเหวี่ยงมาซ้ายครับ พอเหวี่ยงมาซ้ายก็มาชนเข้ากับ ลูกครับ ลูกของรถอ้อยครับ ชนลูกพับเลย ลูกมันก็เลย ไถมาอย่างนี้ครับพับมานอนอยู่ตรงนี้ส่วนแม่ก็ขวางอยู่ตรงนี้ครับ ชน 80-90 นะครับไม่ธรรมดารถหนักครับ ก็ฝากไปถึงพี่น้องนะครับที่เป็นชาวสิงห์รถบรรทุกด้วยกันนะครับผมก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับขับรถขับลา ใช้ความระมัดระวังกันด้วยครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าอ้อยนะครับผม ฤดูหีบอ้อยนะครับก็จะมีรถบรรทุก เพิ่มเข้ามาในถนน ที่เป็นรถอ้อยนี่เยอะเยอะกว่าปกตินะครับเยอะมากนะครับก็คือรถอ้อยจะเยอะนะครับช่วงนี้ พ้นเดือน2 เดือนนี้ไปก็หมดแล้วล่ะครับอ้อย ทุกปีครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ อย่าว่าจะเป็นแต่น้ำรถอ้อยไรครับรถอ้อยเขาก็แล่นไปตามหน้าที่แล่นไปตามชาวเกษตรกรแหละครับ นี่แหละครับไปนี่แหละครับ รถอ้อยเป็นรถที่ เป็น พืชผลทางการเกษตรที่มันเป็นลำครับมันเป็นลำมันไม่เหมือนหินหรือไม่ก็เป็นดินนะครับ เพราะฉะนั้นการใส่พิกัดน้ำหนัก เท่ากันกับหินกับดินเนี่ยมันจะสูงครับ มันจะสูง กว่า รถหินนะครับรถบรรทุกหินที่ใส่พิกัดตามน้ำหนักมันจะ นิดเดียวเองครับมันจะน้อยนะครับ มันไม่สูงครับแต่ว่ารถอ้อยนี่ ใส่30 ตันนี่มันสูงสิพี่น้อง30 ตันนี่ แม่ลูกย่างละ15 ตันนี่มันก็สูงแล้วดิครับ สูงแล้วครับ สูงแล้วอันตรายนะครับเวลาที่วิ่งแล้วมัน เอียงทางไม่ดีครับขรุขระเพราะอันตรายครับ เอาโอเคครับเดี๋ยวผมไปย้ายรถก่อนนะครับขอบคุณที่รับชม เดี๋ยวพามาชมการเก็บกู้อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนออกมานะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ นี่หนองบัวคงเดชใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับผมนี่หนองบัวคงเดชครับ
โอ้ตาย
โอ้ไม่เจอกัน หลายช็อตเลยเนาะเราเนาะ
ยับอีกแล้ว ยับเลยพี่งานนี้
<laughs> นี่รถประกัน
รถประกัน ใช่ครับรถประกัน
รถประกัน เคสนี้เอายังไงพี่
ฮะ
จะทำยังไงครับเนี่ย
แค่นี้เหรอ
ครับ
เดี๋ยวถอดหางดึงลูกตั้งขึ้นแล้วก็เอาลูกออกไปก่อนแล้วก็ดึงแม่ขึ้นไปแล้วก็ยกแม่ยกลูก
ยกแม่ไปเลย
รถ2 คัน
สองคันอ๋อ
ครับผม ทีมงานมืออาชีพครับผม
<laughs> น้องบัวคงเดชครับ โอ้ ยังอ่ะเหยียบเล็กดังเป้งเล้งบางลาง ท่านเก็บเบิดบ่ โอ้ชัยพร <laughs> อ่ะขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดติดตามคลิป ดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวด้วยนะครับ ก็จะพยายามอัปเดตคลิปให้พี่น้องชมกันบ่อยๆนะครับ สวัสดีครับ